เอาเข้าป่าแล้ว โอ้สวยครับสวย นี่ครับ พี่น้อง นี่ครับ สรุปยอดคืนนี้นะครับ1 2 3 4 6 9 ตัว ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวคืนนี้จะพาไป ดูเบ็ดนะครับผมปักเบ็ดไว้เมื่อหัวค่ำ ก็ตอนที่ปัก ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเพราะว่ามันมืดซะก่อน มัวแต่ไปตีเหยื่อปลอมอยู่ก็ มาปักเบ็ดตอนมืดแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู ตอนที่ ปักเสร็จเนี่ย ตอนเดินกลับมาก็ได้มา2ตัวนะครับตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งแต่ก็อ้วนดีอยู่ใสสวยอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นดูครับพอดีเมื่อกี้เนี่ยเหยื่อหมดผมก็ออกไปหาจับเขียดมาหาเหยื่อมาพอได้ไป ใส่ถ้าตัวไหนมันหลุดมันตีก็จะได้มีเหยื่อเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวไปช่วยกันลุ้นครับว่า ผมจะได้แต้มมีแต้มมีตัวไหมคืนนี้ไปครับ การแล้วครับเพื่อนๆครับหลังนี้ครับนี่ ดึงอยู่นี่ครับ โอ้ไซส์สวยอยู่นะนั่นๆดึง เดี๋ยวปลดปลาก่อนครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้วเงียบ หลุดเหมือนเมื่อวานนะ โอ้เกือบหลุดนะเนี่ย นี่ครับ แต้มแรกของคืนนี้ครับ ปลดปลาก่อน เอาละครับ หลังในนู้นครับดึงโยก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 อยู่ครับเดี๋ยวเอาไปลุ้นกัน เล็กใหญ่แค่ไหน โอ้โหสองหลังติดเลยครับนี่ หลังนี้ก็ดึงครับ หลังนี้ก็ดึงครับหลังนี้ก็ดึง เดี๋ยวผมปลดหลังนี้ก่อนนะครับ เหยื่อเขียดผมได้การแล้ว เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดู ครับ ปลาดึง เข้าป่าแล้ว เดี๋ยวโมเล่นครับเดี๋ยวมันจะหลุดซะก่อนเดี๋ยวขอ ปลดปลากัน ปลาก่อนนะครับ สองหลังข้างหน้าดึงทั้งสองหลังนะครับ หลังนี้โยกโยกอยู่ เห็นตัวปลาเลยครับนั่นนะ ส่วนหลังนี้นิ่งครับไม่รู้ปลาอยู่ไหม เดี๋ยวผม โอ้หลังนั้นเหมือนไม่อยู่ครับ ปลดปลาก่อน ไซส์เดียวกันหมดเลย นี่ครับเพื่อนครับ ได้ตัวแล้ว ลึกไหมเนี่ยโอเคพอปลดได้ ปลาก่อนนะครับ แข็งปุ๊บ คลีนซะแล้ว เดี๋ยวดูอีกหลังครับอยู่ไหม นิ่งเลยครับ ไม่หลุดครับ อยู่หลังนึงไม่อยู่หลังนึง โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไว้ หลังนี้ก็ติดนะครับแต่ไม่ดึงเลยเนี่ยนิ่งอยู่กับที่เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมปลาขึ้นก่อนครับ ติดเรียงกันเกือบทุกหลังเลย ไม่ดึงไม่ขยับเลยหมดแรงแล้ว ปลาก่อนครับ ไปลุ้นต่อครับ หลังนี้ มีปลา กระดีมาวน เอ้า เขียดโดนสอยเนี่ย หลังข้างในก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ไปดู ครับเพื่อนๆอ๋ออยู่ครับโอ้โหดูดึงดูมันดึงดูมันดึง ดูครับเพื่อนครับดูมันดึง นี่ โอ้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  ปลาขึ้นก่อนครับปลาขึ้นก่อน เล็กใหญ่แค่ไหนเนาะ โอ้โอ้สวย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  แจมแจม ดีเบ็ดดีเหยื่อปลอมไม่ยอม นี่ครับเพื่อนครับโอ้โห ใสสวยครับตัวเนี้ยตัวเท่าตัวแรกที่ได้เมื่อหัวค่ำเลย เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ โอ้ กล่องล้มซะงั้น ปลาก่อนครับตัวนี้สวยด้วย วันนี้หมาน เนี่ย ต้องคีนครับต้องคีน ทีนึงปลดยากเลยนะ เฮ้ย ติดดีมากเลย แล้ว นี่ครับตัวสวยตัวสวยเปลี่ยนถุงละ เปลี่ยนถุงใส่ปลาแล้วครับ หลังนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับดึงโอ้โหดุมดึงดุมดึง เดี๋ยวปลาขึ้นก่อนครับปลาขึ้นก่อน วันนี้หมายสวยแล้วก็หมานจริงๆเลย ปลาขึ้นก่อนนะครับ จากน้ำหนัก ครับแต่สวย นี่ครับ เก็บปลาก่อนครับเก็บปลาก่อน นี่ครับเก็บปลาก่อนนะเก็บปลาก่อนนะ ข้างหน้าได้แล้วครับนะเมื่อกี้ปลาดึงโยกอยู่ นั่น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  นั่น อ้าว โอ้ หลุดไปเลย โอ้กลัว ตกใจกลัวหลุดไปเลยครับ หลังนู้นก็ดึงนะครับ เปลี่ยนเหยื่อหลังนี้กัน หลังนี้พลาดครับดิ้นหลุดไปต่อหน้าต่อตา นู่นหลังนู้นครับไปลุ้นหลังนู้นหลังนู้นอยู่นะครับนั่นนั่นนั่น ดึงละดึงละ ต้องค่อยๆข้ามครับตรงนี้เดี๋ยว ตกน้ำตกท่า นี่ครับเพื่อนครับดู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 ดึงครับดูดึง เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อน ปลาก่อนนะครับ โอ้สวยครับสวย นี่ครับ พี่น้อง สวยสวยสวย นี่ครับนี่ครับ หลังข้างหน้าได้ลุ้นอีกแล้วครับ นู่น ที่เบ็ดโยกเยกอยู่นั่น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  นั่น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 โอ้ยหมาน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  เดี๋ยวเก็บปลาก่อนนะครับ ปลาก่อน เอาปลาขึ้นก่อนครับ เก็บก่อนเก็บก่อน ครับ สรุปยอดคืนนี้นะครับ1 2 3 4 9 ตัว เงินก็ เดี๋ยวลุ้นต่อพรุ่งนี้ว่าจะมีแต้มไหม คืนนี้พักผ่อนกันครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ก็ประมาณตี 5นิดๆนะครับ ออกมา จะออกไปดูเบ็ดครับเก็บกู้เบ็ดตอนเช้าเมื่อคืนได้ไปจริงๆ10ตัวครับไม่รู้นับยังไงได้9เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเช้านี้ผมจะได้ตัวไหม ส่วนใหญ่เช้าแล้วปลาจะหลุดปลามักจะหลุดนะครับเพราะว่าอาจจะกินแต่ดึกแล้วก็มีเวลาดิ้นนานอะไรเงี้ย ไม่เหมือนเรามาดูเลยตอนค่ำ เดี๋ยวไปลุ้นครับว่า ยังมีติดเหลือไว้ให้ผมบ้างหรือเปล่าไปดูครับ โอ้โห เบ็ดผมขาดครับ หลังแรก เบ็ดขาด หลังที่ลุ้นตั้งแต่ตอนปัก ยังอยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรแตะต้องเลยครับ เดี๋ยวเก็บกลับครับ ไปลุ้นหลังข้างในก่อนครับเบ็ดผมโค้งเลย ดูครับเพื่อน ไม่รู้ปลาอยู่ไหมนะ ลุ้นช่วยผมหน่อย สวยครับ อยู่ครับอยู่ ยังชั่วหน่อย เก็บแต้มแรกของเช้านี้ครับ นี่ อันนี้ลมหนาวครับ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับ นี่ไม้ที่ผมปักเบ็ดครับ เป็นทุ่งนา หลังนี้ดึงนะครับ โอ้ปลาอยู่ด้วย ตายแล้วมั้งนั่นน่ะ เอาปลาขึ้นก่อนครับไม่รู้ตายหรือยัง หญ้า ตัวนี้ตายนะครับไซส์เท่ากันเลย ลากไปพันหญ้าไม่ใจไม่ได้ ปลาก่อนครับ ปลาก่อน ช่วงเช้าครับแสงกำลังจะขึ้นนี่สวยครับ บรรยากาศดีมากเลย ไปกู้เบ็ดต่อครับ เช้าแสงสวยมากเลยครับ ฟ้าสวยจริงๆครับเพื่อนๆเช้านี้ ที่ไหนนะครับว่าอยู่ไหม ครับตั้งกล้องผมปักกับดิน ปักไว้ดีล้มครับ โอ้เนี่ย โอ้อยู่ครับอยู่ ตัวนี้ไม่ตายครับตัวนี้ไม่ตายตัวนี้รอด ปลาสวยครับ สวยๆวนตับวนตับ นี่ เก็บปลาก่อนครับ ปลาก่อน หลังในนู่นดึงนะครับ แต่ไม่รู้ปลาอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวลงไปลุ้นกันเช้านี้น้ำก็ลงไปเยอะครับ ไม้หมานผมครับเป็นทุ่งนา น้ำท่วมครับ ปลาก็ไล่ดีมากนะครับไปตีเหยื่อปลอมปลาไม่กัด ต้องมาปักเบ็ดเอา สภาพครับเมื่อคืนได้ตัวใหญ่ๆไป ไซส์งามๆเดี๋ยวไปลุ้นต่อครับเหลือเบ็ดอีกไม่กี่หลังเผื่อจะได้อีกสักตัวสองตัว นี้ตีครับแต่ไม่ติด หลังนู้นก็มีดึงเหมือนกันแต่ดูแล้วไม่น่าจะติดครับ เช้ามา พลาดหมดแต่หลังไกลๆนู้นนะครับเบ็ดผม โค้งแนบเกือบถึงน้ำเลยเดี๋ยวไปลุ้นกัน โอ้ยหลังนี้ตีแต่ไม่อยู่ เดี๋ยวไปลุ้นหลังนู้นกันครับ ดูซิอยู่ไหม โอ้อยู่ โอเค ไหนเดิมครับ อยู่ครับ น่าจะได้ลุ้นหลังสุดท้ายแล้วมั้งมองไปหลังอื่นเงียบกริบอยู่ เหมือนเดิม เก็บปลาหลังนี้กันครับ ไปต่อครับลุ้นอีก 2-3 หลังแต่ว่า จากที่เห็นระยะไกลนี่ไม่ได้ลุ้นครับ เบ็ดอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวต้องไปหาเหยื่อมาซ้ำหมายครับ ตอนนี้เขียดจับยากครับไม่ค่อยเจอตัว เบ็ดตายหรือยัง ได้ลุ้นกันแล้วครับท่านผู้ชมหลังนี้โอ้โหเบ็ดแนบน้ำเลย แต่ปลาจะอยู่ไหมเนี่ย ดูครับ ปลาอยู่ไหมเอ่ย ลุ้นหน่อย อยู่ครับอยู่ หลังนี้เป็นเขียดจิกนะเนี่ย สวยครับสวยสวย นี่ครับ สวยเลยตัวนี้ เก็บปลาก่อนครับ เช้านี้ครับ ได้ปลา รวมแล้ว6ตัวมีตายไป3แล้วก็ ตายไป2นะเหลือรอด4แต่ยังเหลือเบ็ดอีก 5-6 หลังนะครับเดี๋ยวไปลุ้นดูว่า จะมีได้ลุ้นเพิ่มอีกไหม แต่เบื้องต้นก็6ตัวก่อนครับเท่าที่เห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวไปลุ้นอีก 5-6 หลังครับ เดี๋ยวไปลุ้นตรงนี้อีกสัก 2-3 หลังครับ เผื่อมีเพิ่มสักตัว แต่ที่เห็นไกลๆคือ <laughs> เหยื่อลอยเห็นชัดเจนเลยครับ ดูสิ แต่แนวนี้ต้องเก็บกลับครับเพราะว่าเดี๋ยวควายมาย่ำเบ็ดพังหมด 3หลังแนวนี้ ไม่ได้ลุ้นสักหลังครับ